สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang ไม้พญาท้าวเอว ขบเขี้ยว ไม้พญาท้าวเอว ไม้มงคลที่เทพเทวารักษา มีฤทธิ์ในตัวกันเขี้ยวงาและแก้ปวดเมื่อย เป็นไม้มงคลที่มีเทวดารักษาและมีฤทธิ์ในตัว เครื่องรางมงคลทนสิทธิ์จากพื้นป่ามีคุณในตัว ต้นพญาท้าวเอว พญาค้ำเอว ขบเขี้ยวหรือสลักเขี้ยว เป็นไม้ป่าของไทย เป็นไม้ที่คนโบราณถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ มีดีอยู่ในตัว เป็นไม้พุ่มกึ่งเลื้อย คือหากอยู่ตามลำพังจะเป็นไม้พุ่ม พอป่าปนอยู่กับไม้อื่น จะพันเกี่ยวไปบนต้นไม้อื่น ตามโคนกิ่งใกล้ลำต้น มีหนามแหลมโค้ง พอกิ่งแก่จะโค้งหาลำต้นในลักษณะที่หนามเกาะเกี่ยวลำต้นไว้ สรรพคุณทางยาเป็นยาพื้นบ้านชนิดหนึ่ง คือลำต้นต้มเอาน้ำมาดื่ม แก้ปวดเมื่อย หรือฝนน้ำปูนใส กินแก้ท้องเดิน ถ้าฝนกับเหล้าใช้ทารักษาแผลในปาก งูสวัด ไฟลามทุ่ม ตำราทางภาคใต้ได้บอกถึงสรรพคุณไว้ว่า ถ้าปวดหลังให้คาดเอวไว้จะหายปวด ถ้าไปไหนคาดเอวไว้ งูหรือสัตว์มีพิษจะไม่กัดต่อย ความเชื่อมีตำนานเล่าเป็นนิทานพื้นบ้านว่า ไม้นี้มีเทวดารักษา ขึ้นอยู่ข้างๆอาสมพระฤาษีตาไฟ วันหนึ่งพระฤาษีจะลองฤทธิ์ของตนด้วยการลืมตาที่สาม พระฤาษีประกาศไว้ทั่วป่าในอาณาเขตนั้นว่า อย่าเข้ามาขวางหน้า เวลาที่ท่านลืมตาที่สาม เพราะจะมีไฟบรรลัยกันพุ่งออกมา ใครอยู่ขวางหน้าจะกลายเป็นจุนมหาจุน พอเวลาที่พระฤาษีตาไฟลืมตาขึ้น เทพยดาที่รักษาไม้พญาท้าวเอวก็เข้ามาขวางหน้า เพื่อดูตาที่สามของพระฤาษี เรียกว่าลองฤทธิ์กับพระฤาษีตาไฟ และสามารถทนทานอยู่ได้ ไม่เป็นอันตราย พระฤาษีชมว่าเก่งและพอใจเป็นอันมาก จึงตั้งใจสอนวิชาให้ เป็นอันว่าไม้พญาท้าวเอวมีฤทธิ์มาก ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่าไม้พญาค้ำเอวเป็นไม้มหาอำนาจ เกิดอยู่กลางป่าลึก เป็นรูปร่างเหมือนท้าวพญาผู้สูงศักดิ์ในรูปท่ายืนค้ำเอวหรือเท้าเอว หน้าเกรงขาม ซึ่งต้นเท้าพญาท้าวเอวนี้จะเกิดอยู่ในป่าอาถรรพ์ มีท้าวพญาเทวดาเป็นผู้รักษา เป็นผู้มีความเป็นอำนาจอันน่าเกรงขาม ท่านว่าใครได้ครอบครอง หรือได้ทำเป็นประคำห้อยคอหรือคาดเอว จักเป็นผู้มีอำนาจวาสนาบารมี ผู้อื่นเกรงกลัว ไม่กล้าเข้ามาย่ามกรายเข้ามาใกล้ มีแต่คนเคารพนับถือ และยังมีพุทธคุณ ป้องกันเขี้ยวกันงากันอสรพิษต่างๆ ใครที่เป็นคนที่โดนกดขี่ โดนรังแก อย่างมีอำนาจวาสนา มียศถาบรรดาศักดิ์ คนมีไว้ครอบครอง ผู้ใดเห็นจักเป็นมหาอำนาจนัก เจ้านายเห็นจักยอมรับเคารพนับถือ ผู้คนรักใคร่ ไม้พญาท้าวเอวนี้ ถือเป็นของทนสิทธิ์ อีกชนิดหนึ่งที่หาได้ยาก อันหนึ่งผู้ที่นำไปใช้ต้องตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมอันดีงามด้วย คือคิดดีทำดีพูดดี สิ่งเหล่านี้ที่จะเป็นเกราะคุ้มครองกันตัวเองได้ดีกว่าของกายสิทธิ์ใดๆ
และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ